เรียนรู้การเพาะตาลโตนด สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับลุงผอเหมือนเช่นเคยนะครับพบกันวันนี้นะครับลุงผอมาอยู่ที่ ศูนย์การเรียนรู้นะครับ ตาลโตนดบ้านห้วยกรดนะครับ เดี๋ยวตามลุงผอมานะครับวันนี้ลุงมาที่ศูนย์การเรียนรู้ตาลโตนดบ้านห้วยกรดเพื่ออะไรเดี๋ยวตามลุงผอมาดูนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้ลุงผอนะครับมาอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง การอนุรักษ์ตาลโตนดโครงการตามรอยพ่อตำบลห้วยกรดอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับวันนี้นะครับ ลุงผอ มางานศพนะครับที่วัดจันทนารามนะครับตำบลห้วยกรดก็เลยถือโอกาสนะครับมาที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับแห่งนี้นะครับเพื่อศึกษาเรียนรู้การเพาะตาลโตนดนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับการเพาะตาลโตนดเดี๋ยวลุงผอจะพาไปดูเตาเคี่ยวตาลนะครับ เพื่อนๆครับเตาที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับเป็นเตาเคี่ยวตาลที่ใช้แกลบเป็นเชื้อเพลิงนะครับ นะครับก็เป็น อีกหนึ่งนะครับภูมิปัญญานะครับของคนบ้านห้วยกรดนะครับก็คือการปั้น เตาตาลนะครับเพื่อใช้ในการเคี่ยวตาลนะครับเตาชนิดนี้นะครับก็จะใช้นะครับแกลบเป็นเชื้อเพลิงนะครับเนี่ยครับ เตานี้ยังถือว่า ยังได้ใช้ประโยชน์อยู่จนทุกวันนี้นะครับเดี๋ยวลุงผอจะมาดูนะครับอีกเตาหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นอีกเตาหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับเตานี้นะครับเป็นเตาเคี่ยวตาลอีกชนิดหนึ่งครับเป็นเตาที่ใช้ฟืนนะครับแต่ว่าที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะครับ ก็ปั้นเอาไว้นะครับเพื่อให้ศึกษาเรียนรู้นะครับแต่ว่าใช้ เตาแกลบนะครับในการเคี่ยวตาลเสียส่วนใหญ่นะครับ ก็นี่แหละครับก็เป็น ภูมิปัญญานะครับของคนขึ้นตาลบ้านห้วยกรดนะครับเดี๋ยวลุงผอจะพาเพื่อนๆนะครับไปดู ในส่วนของอะไรครับการปลูกตาลโตนดนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับก็ ปลูกตาลโตนดนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิระมหาวชิราลงกรณ์นะครับ รัชกาลที่สิบของเรานะครับศูนย์นี้นะครับองค์สมเด็จพระเทพนะครับเคยเสด็จมาเยี่ยมนะครับ เดี๋ยวลุงผอจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูในส่วนของการเพาะ เม็ดตาลโตนดนะครับให้เป็นต้นตาลโตนดเนี่ยครับ เห็นไหมครับต้นตาลโตนดที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับก็เป็น ตาลโตนดที่ นะครับ ผู้ที่ดูแลศูนย์แห่งนี้นะครับได้นำตาลโตนดที่เพาะจากเม็ดนะครับมาลงกระถางแล้วเนี่ยครับมีตาลโตนดที่กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับสวยงามมากๆนะครับ นะครับเดี๋ยวลุงผอจะพาไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับที่ มีการนำเม็ดตาลโตนดนะครับมาเพาะนะครับเนี่ยครับโดยใช้วัสดุเพาะก็คือใช้ภาชนะจากขวด นะครับขวดพลาสติกเนี่ยแหละครับขนาด ลิตรครึ่งนะครับมาใช้ในการเพาะนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับเขาก็จะใช้นะครับในส่วนของเม็ดตาลนะครับที่งอกนะครับแล้วก็ใช้ปลายของงอกเนี่ยนะครับฝังเข้ามาใน ดินที่อยู่ในขวดพลาสติกนะครับแล้วหลังจากนั้นก็นำเม็ดตาลเนี่ยนะครับ ผูกนะครับแขวนเอาไว้นะครับเนี่ยครับแล้วหลังจากนั้นนะครับ ตาลนะครับ งอกตาลก็จะงอกมาเป็นต้นนะครับเดี๋ยวดูเขียวๆแบบนี้ครับ เมื่องอกเสร็จก็จะตัดนะครับส่วนที่มันเป็นอะไรครับ งอกตาลออกไปนะครับนี่คือภูมิปัญญาอีกอย่างหนึ่งนะครับของคนบ้านห้วยกรดนะครับตำบลห้วยกรดที่ เอามานะครับ ทำการ เพาะนะครับเป็นศูนย์สาธิตการเพาะตาลโตนดนะครับลองมาดูใกล้ๆนะครับลองดูนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆครับเห็นไหม นะครับ เทคนิคนะครับก็ใช้เนี่ยแหละครับ ปลายของอะไรครับ งอกตาลนะครับแย่ลงไปในดินที่อยู่ในภาชนะนะครับขวดพลาสติกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยครับก็ดึงรากขึ้นมานะครับแล้วก็เอาเม็ดตาลนะครับมาผูกแขวนไว้แบบนี้นะครับ สักระยะหนึ่งนะครับตาลก็จะ ออกใบมาแบบนี้ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับ นี่ครับก็เป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ทำไว้นะครับเพื่อเอ่อการเรียนรู้นะครับให้เด็กและเยาวชนรุ่นหลังนะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกตาลโตนดการเพาะตาลโตนดนะครับเห็นไหมครับว่าตาลโตนดนะครับนะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับก็เป็นตาลสาวนะครับ ตาลสาวตาลหนุ่มนะครับตาลนั้นนะครับก็มีสองเพศนะครับตาลเป็น พืชที่มีอะไรครับ เพศแยกกันนะครับมีตาลตัวผู้กับตาลตัวเมียนะครับเดี๋ยวลุงผอจะพาไปดูต้นตาลสำคัญอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ครับ เพื่อนๆครับต้นนี้ครับ ตาลต้นนี้นะครับ สมเด็จพระเทพนะครับ มาปลูกไว้นะครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดมกรานะครับสิบเอ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับนี่ครับ สมเด็จพระเทพนะครับมาปลูกเอาไว้นะครับ นะครับก็เป็นอะไรครับเกียรติภูมิของศูนย์การเรียนรู้ตาลโตนดแห่งนี้นะครับ นี่ครับ ก็เมื่อประมาณเท่าไหร่ครับห้าปีที่ผ่านมานี่แหละครับ สมเด็จพระเทพนะครับก็ เสด็จมาเยี่ยมศูนย์การเรียนรู้ นะครับ ตาลโตนดแห่งนี้นะครับแล้วก็นะครับเป็นตาลสำคัญนะครับที่เป็น อะไรครับเกียรติประวัติของตำบลห้วยกรดนะครับ ตำบลห้วยกรดนั้นนะครับก็เป็นตำบลหนึ่งนะครับในครับอยู่ในจังหวัดชัยนาทนะครับ ก็จะเป็นตำบลที่มีตาลโตนดขึ้นหนาแน่นนะครับ นะครับนี่ก็จะเห็นนะครับกระบอกตาลนะครับที่ยังใช้งานอยู่นะครับ และเดี๋ยวนะครับมีตาลอีกชุดนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับได้มาดูตาลโตนด ชุดนี้ครับที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับ มีตาลตัวผู้ตาลตัวเมียนะครับซึ่งทำเป็นอะไรครับศูนย์สาธิตนะครับเป็นแหล่งสาธิตการเรียนรู้ไว้นะครับ เนี่ยครับตาลต้นนี้นะครับจะเป็นตาลตัวผู้นะครับสังเกตได้จาก ดอกตาลที่อยู่ด้านบนนะครับซึ่ง ภาษาคนห้วยกรดเราจะเรียกว่างวงตาลนะครับ นะครับอันนี้จะเป็นตาลตัวผู้นะครับและเดี๋ยวดูตาลอีกต้นนะครับ ต้นนี้ก็นะครับ พี่น้องเกษตรกรก็ใช้นะครับยังยังทำน้ำตาลอยู่นะครับตาลต้นนี้จะเป็นตาลตัวเมียนะครับ จะมีลูกอยู่นะครับเห็นไหมครับ มีทลายตาลแล้วก็ยังมีกระบอกตาลเห็นไหมครับแขวน ขาวๆตรงนั้นนะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งครับต้นนี้ก็นะครับเกษตรกรก็ยังทำตาลเช่นกันนะครับเป็นตาลตัวผู้นะครับต้นนี้นะครับเห็นไหมครับจะมีงวงตาลอยู่ นะครับตาลชุดนี้สวยมากนะครับตาลชุดนี้นะครับอยู่บนเนินดินนะครับ ครับเนี่ยถูกได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะครับมีตาลอยู่นับไปเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกต้นนะครับบนเนินดินนี้นะครับเป็นตาลที่ มีขนาดสวยงามมากนะครับแล้วก็อะไรครับเป็นตาลที่สมบูรณ์นะครับดูจากสะโพกของตาลนะครับ เห็นไหมครับว่าจะอวบใหญ่มากๆนะครับโดยเฉพาะต้นนี้นะครับตาลตัวผู้ต้นนี้นะครับ มีขนาดอวบใหญ่สวยงามมากๆนะครับ ต้นนี้นะครับอีกต้นหนึ่งก็เป็นตาลตัวเมียนะครับ และต้นนี้นะครับก็จะเป็นตาลตัวผู้อย่างที่บอกไว้นะครับดูจาก งวงตาลนี่แหละครับดูจากดอกของตาลนะครับอันนี้จะเป็นดอกตัวผู้นะครับซึ่งเราเรียกว่างวงตาลนะครับส่วนตาลต้นนี้นะครับจะเป็นตาลตัวเมียนะครับจะมีทลายตาลอยู่นะครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ลุงผอ.จัดทำขึ้นนะครับ เพื่อนะครับ เ, เชิดชูนะครับให้เกียรตินะครับ ศูนย์ เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงการอนุรักษ์ตาลโตนดนะครับ โครงการตามรอยพ่อนะครับ ของตำบลห้วยกรดอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับก็เป็นคลิปดีๆอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ลุงผอ.จัดทำขึ้นนะครับในฐานะที่ลุงผอ.เองก็เป็นคนบ้านห้วยกรดนะครับผอ.เป็นอะไรครับมีภูมิลำภูมิลำเนาเกิดนะครับที่บ้านห้วยกรดนะครับก็จะมาจบนะครับคลิปนี้ที่เตาตาลนะครับเตาเคี่ยวตาลก็เป็นเตาแกลบนะครับเตานี้แล้วก็เอาไว้พบกับคลิปใหม่เรื่องใหม่ตอนตอนใหม่ของลุงผอ.นะครับวันนี้ขอกล่าวลาด้วยคำว่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ